เริ่มต้นกับข่าวร้อนวันนี้ครับที่นายกรัฐมนตรีแพทองธารเรียกประชุมกับผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติสั่งให้ปราบปรามบุหรี่ไฟฟ้าอย่างเด็ดขาดภายใน สามสิบ วันโดยเฉพาะรอบสถานศึกษาครับ นางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีได้เรียกพลตำรวจเอกกิตรัตน์พันเพชรผบตรและนางสาวจิราพรสินธุไพรรัฐมนตรีประจำสำนักนายก โดยบอกว่าการปราบบุหรี่ไฟฟ้าในเยาวชนต้องใช้กฎหมายอย่างเข้มงวดโดยเฉพาะใกล้โรงเรียนสถานศึกษาต้องไม่มีขายให้เยาวชนเด็ดขาดจะเริ่มจากการจัดการกับคนที่นำเข้าและจับกุมคนขายอย่างจริงจังภายใน สามสิบ วัน หากใครพบเห็นการขายบุหรี่ไฟฟ้าให้เด็กเยาวชนแจ้งตำรวจดำเนินคดีได้ทันที ขณะที่ผบตรก็รับลูกนะครับบอกว่าได้สั่งชุดสืบสวนภูธรจังหวัดและก็ชุดสืบสวนกองบังคับการตำรวจนครบาลกำชับเข้มงวดรอบสถานศึกษาหากพบว่ามีการแอบขายบุหรี่ไฟฟ้าต้องจับให้หมด ส่วนใครที่บอกว่าไม่มีกฎหมายจับไม่ได้ยืนยันว่าไม่ใช่เพราะมีกฎหมายชัดเจนทั้งการนำเข้าครอบครองจำหน่ายและการใช้ซึ่งจะเห็นผลภายใน สามสิบ วันในเรื่องการปราบปราม ส่วนวันพรุ่งนี้ช่วงบ่ายจะหารือกับทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเพื่อปราบปรามเชิงรุกต่อไปครับ